สวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับ FC ของอาจารย์นันที่รักและ คิดถึงทุกท่าน สวัสดีวันปีใหม่ไทย 13 เมษายน 2566 ใครถึงบ้านถึงช่องนะฮะ ใครตั้งวงแล้วใครกำลังโก้งอยู่ใครยังไม่เมาใครยังไม่มึนนะครับมา แบ่งปันความรู้ พระเครื่องเล็กๆน้อยๆวันนี้ จะมาแบ่งปันความรู้เพื่อให้พี่น้อง เป็นจิ๊กซอว์เล็กๆไปต่อยอดนะครับเราจะคุยกันเรื่องพระสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์เกศบัวตูมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เกศบัวตูมสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เกศบัวตูมพี่น้องครับ เดี๋ยวรอพี่น้องเข้ามาสัก100ท่านก่อนเราจึงจะเริ่มนะครับเป็นทางการช่วงนี้ก็ดูแบบคร่าวๆไปก่อน ดูคร่าวๆนะครับดูภาพรวมไปก่อนนะครับ สมเด็จเกศบัวตูมนะฮะ บางขุนพรหมนะฮะ พิมพ์เกศบัวตูมนะครับบางขุนพรหมพิมพ์เกศบัวตูม นี่ครับ102ท่าน117ท่าน โอเค100ท่านเมื่อไหร่เราเริ่มนะครับ100กว่าท่านแล้ว กล่าวสวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่น้องที่เคารพของอาจารย์นันท์พี่น้องแฟนคลับทุกท่านวันนี้วันปีใหม่ไทยขออวยพรก่อนนะครับที่จะคุยกันขอให้พี่น้องทุกท่านทั้ง172ท่านจงมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาขอบุญบารมีของพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เกศบัวตูมองค์นี้นะครับจง เพื่อแผ่ไพศาลนะครับไปถึงพี่น้องและครอบครัวทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ วันนี้เรามาแบ่งปันความรู้เรื่องพระสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับ กรุเก่านะครับกรุเก่า นะครับพิมพ์เกศบัวตูมเนื้อ มูลค่าสูงหรือว่าเนื้อสายสากลหรือว่าเนื้อเซียนนิยมนั่นเองนะครับองค์นี้นะครับถือว่าเป็นพระที่สมบูรณ์มากๆนะครับสมบูรณ์มากๆสมบูรณ์ทั้ง พิมพ์ทรงเนื้อหานะครับพิมพ์ทรงเนื้อหา คราบกรุบางเบานะครับไม่มีตราประทับด้านหลังแสดงว่าเป็นกรุเก่ากรุเก่าเกิดจากการ ขโมย ลักลอบขุดเจาะ หย่อนนะครับเชือกลงไปสารพัดวิธีที่จะออกมา ของพระบางขุนพรหม จาก 84,000 องค์ นะครับขโมยขุดเจาะลักลอบสารพัดวิธีจนเหลือวันเปิดกรุอย่างเป็นทางการแค่ประมาณสัก 2-3,000 องค์ ในปีพ.ศ. 2500 แต่พระสมเด็จบางขุนพรหมสร้างในปีพ.ศ. 2413 โดยเสมียนตราด้วงนะครับ เป็นผู้ที่มีบารมีมากในยุคนั้นนะครับเป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆกับ สมุบัญชีในรั้วในวังนะฮะ แล้วก็ท่านได้ปรารภกับสมเด็จโตว่าท่านอยากสร้างพระนะครับท่านอยากสร้างพระเพื่อเป็นเกียรติของวงตระกูล นะครับเพื่อ ทำนุบำรุงพระศาสนาและก็เพื่อในการบูรณะวัดบางขุนพรหม สมเด็จโตท่านก็อายุมากแล้วนะครับช่วงนั้นปีพ.ศ. 2413 ท่านก็เห็นด้วยและท่านก็นำแม่พิมพ์ของวัดระฆังพร้อมกับมวลสารของวัดระฆังพร้อมกับ เป็นผู้ที่ควบคุมการสร้างนะครับต่างๆเพราะฉะนั้นเนื้อพระบางขุนพรหม สูตรการสร้างจะเป็นสูตรเดียวกับวัดระฆังจะเป็นสูตรเดียวกับพระ สมเด็จเกศชโยแต่มวลสารจะน้อยหน่อยมวลสารจะน้อยหน่อยนะครับมวลสารจะน้อยหน่อย นั่นเป็นเพราะว่าพระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมสร้างในครั้งเดียววาระเดียวก็คือพ.ศ. 2413 สร้างเสร็จก็บรรจุกรุไว้นะครับบรรจุกรุไว้มาแตกกรุอีกทีนะครับมารู้เรื่องอีกทีก็คือหลังสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อประชาชนกลัวสงคราม กลัวโรคห่า ก็พากันที่จะใช้สมเด็จนะครับหาสมเด็จมาไว้คุ้มครองป้องกันมาไว้ฝนทำยา จึงทำให้ไป แห่กันไปขอที่วัดระฆังพอรู้ว่าพระสมเด็จวัดระฆังแจกไปหมดแล้ว ก็แห่กันไปตามหานะครับรู้อีกทีว่าสมเด็จโตสร้างไว้ที่วัดบางขุนพรหมก็พากันลักลอบพากันขุดเจาะพากัน ทำสารพัดวิธีที่จะลักลอบออกมาทั้งกลางวันกลางคืนเวลาหลวงพ่อเผลอนะครับก็หาออกมานะครับ พระบางขุนพรหมนั้นถือว่าเป็นพระที่สร้างพิธีปลุกเสกใหญ่มาตรฐานนะครับสมเด็จโตเป็นประธานเสมียนตราด้วงเป็น ฝ่ายฆราวาสนะครับซึ่งเป็นผู้ที่มีบารมีมีเงินมีทองเพราะฉะนั้นก็จึงสร้างอย่างสมบูรณ์แบบนะพี่น้องมีบล็อกแม่พิมพ์หลากหลายบล็อกแม่พิมพ์หลักคือสมเด็จโตนะครับแล้วก็แกะบล็อกแม่พิมพ์เพิ่มอีกมากมายเพราะว่ากลัวว่าจะสร้างไม่ทันต้องใช้บล็อกแม่พิมพ์เยอะนะครับเพราะระยะเวลาสร้างน้อยจึงทำให้เนื้อพระนั้น มีลักษณะที่เป็นเนื้อหลักก็คือเนื้อผงพุทธคุณบวกปูนเปลือกหอยส่วนมวลสารอื่นๆจะมีน้อยแล้วเนื้อนี้ที่นำมาแบ่งปันความรู้กับพี่น้องที่เคารพวันนี้เป็นเนื้อที่สายสากลเล่นเป็นเนื้อที่สายเซียนเล่นเป็นเนื้อที่มีมูลค่าสูงเพราะฉะนั้นพี่น้อง ค่อยดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมนั้นแบ่งแยกกรุเก่ากรุใหม่แต่ความจริงคือพระที่สร้างพร้อมกันในปีพ.ศ.
23 นะครับที่แบ่งแยกกรุเก่ากรุใหม่ก็คือแบ่งแยกจากการเปิดกรุอย่างเป็นทางการหรือไม่ และไม่เปิดอย่างเป็นทางการโดยใช้2อย่างนี้ในการแยกแยะ1ก็คือลักษณะของคราบ2ก็คือตราประทับนะครับ พระที่เป็นกรุใหม่คือพระที่เปิดกรุอย่างเป็นทางการปี 2500 นั้นจะมีตราประทับด้านหลังและคราบกรุจะเกริกกรังมากเพราะว่า พระสมเด็จบางขุนพรหมนั้นหลายคนถามว่าทำไมถึงมีคราบกรุก็เพราะว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมนั้นเป็นพระที่บรรจุกรุใต้ฐานเจดีย์นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำท่วมปี 2485 ก็ท่วมพระไปด้วยท่วมวัดไปด้วยนะครับจึงทำให้มีคราบกรุเกิดกรังเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องท่านไหนมีพระบางขุนพรหม ห้ามล้าง ห้ามล้างเพราะล้างออกมาแล้ว ราคาหายคุณค่าหาย พุทธศิลป์หายเพราะหนึ่งในการพิจารณาสมเด็จบางขุนพรหมนั้นก็คือ คราบกรุนั่นเองพี่น้องที่รักครับเอาละครับนั่นคือ ข้อมูลคร่าวๆนะครับถ้าพี่น้องต้องการข้อมูลละเอียดเชิงลึกให้เข้าไปใน Google แล้วก็เสิร์ชเข้าไปนะครับว่าสมเด็จบางขุนพรหมอะไรต่างๆมันก็จะออกมาปุ๊บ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 เยอะแยะไปหมดข้อมูลพื้นฐานนั้นสามารถหาได้ทั่วกันหมดนะครับ แต่สิ่งที่มาแบ่งปันกันเพื่อให้พี่น้องเอาไปเป็นต่อยอดเป็นจิ๊กซอว์เล็กๆนั่นก็คือทักษะ นะครับทักษะประสบการณ์ต่างๆที่จะมาแบ่งปันพี่น้องวันนี้ องค์นี้เรียกว่าพิมพ์ เกศบัวตูม ทำไมเรียกพิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์เกศบัวตูมจะมีเอกลักษณ์ นะครับ จากการผสมผสาน3พิมพ์ขึ้นไป1ก็คือพิมพ์เจดีย์ พิมพ์เจดีย์เอกลักษณ์ของท่านก็คือเส้นซุ้มนี้จะโค้งนะครับเป็นระฆังคว่ำ นะฮะ2ก็คือพิมพ์ฐานแซมเพราะว่ามีฐานมีเส้นแซม2เส้น นะครับ พิมพ์เจดีย์พิมพ์สารแซมนะครับ3ก็คือเอาตูมมาใส่ตรงนี้เป็นตูมๆนี้ก็เลยเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะเห็นไหมครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเอกลักษณ์ก็คือโดยเฉพาะแม่พิมพ์ของบางขุนพรหมนั้นจะมีเอกลักษณ์ที่ แตกต่างจากวัดระฆังนะครับแตกต่างจากวัดระฆังเล็กน้อยนะแตกต่างจากวัดระฆังเล็กน้อยนะฮะเรามาดูกันนะครับไล่จากเส้นซุ้มของบางขุนพรหมนั้นพี่น้องที่รักครับปกติแล้วจะกดไม่ค่อยติดชัดแต่องค์นี้ติดค่อนข้างชัดแต่ก็มีแผ่วบริเวณนี้ นะมีแผ่วบริเวณนี้มีแผ่วบริเวณนี้เหตุเพราะว่าบางขุนพรหมนั้นสร้างด้วยคนจำนวนมากผู้หญิงกดผู้ชายกดนะครับ น้ำหนักไม่เท่ากันน้ำหนักมือไม่เท่ากันต่างๆนะครับแรงมากแรงน้อยทำให้การกดมีตื้นมีลึกนะครับการกดมีตื้นมีลึกนะเส้นซุ้มจะเป็นลักษณะแผ่วๆอย่างนี้ได้นะครับแหว่งแหว่งแผ่วๆอย่างนี้ได้บางขุนพรหมนะครับแต่ก็คงลักษณะของเส้นซุ้มที่เป็นเอกลักษณ์คล้ายๆพิมพ์เจดีย์นะพี่น้องครับ อันต่อมาก็คือลักษณะของเกศของท่านนะลักษณะเกศของท่านจะเป็นลักษณะเกศนะครับองค์ใบหน้าของท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะผลมะตูมนะฮะผลมะตูมนะฮะผลมะตูมแล้วจะมีปีกานะครับมีปีกานะครับมีปีกานะครับมีปีกาเห็นไหมครับมีปีกาแล้วก็มีลักษณะ เกศที่เป็นตุมๆอยู่ตรงนี้นะครับ เกศที่เป็นตุมๆองค์ที่มีลงรักมีไหมลงรักในบางขุนพรหมมีเหมือนกันแต่ว่าจะมีน้อยกว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะพี่น้องครับ นะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นสมเด็จวัดระฆังที่เอามารวมเพื่อให้ครบ 84,000 องค์นะครับที่ลงรักส่วนใหญ่นะครับแต่บางขุนพรหมจริงๆลงรักก็มีเหมือนกันแต่ว่าจะพบเจอไม่มากเท่ากับแบบไม่ลงรักนะพี่น้องครับ นะฮะเกศจะเป็นตุมๆเห็นไหมครับเกศจะเป็นตุมๆตรงนี้ใบหน้าเนี่ยเป็นผลมะตูมแล้วก็ลักษณะหูท่านจะเป็นปีกกา นะครับหูปีกกาหรือว่าหูบายศรีนะหูปีกกาหรือหูบายศรีนะครับ ลักษณะการวางลำตัววางแขนจะคล้ายกับพิมพ์เจดีย์ก็คือกอดรัดลำตัวกอดรัดลำตัวนะครับกอดรัดลำตัวนะครับทิ้งแขนลงมาแล้วก็กอดรัดลำตัวถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่จะทิ้งลงมาแล้วก็มีเส้นเชื่อมออกจากข้อศอกด้านซ้ายมาที่เข่าแต่ว่าพิมพ์เกศบัวตูมจะไม่มีนะครับจะกอดรัดลำตัวพี่น้องที่รักครับเดี๋ยวเราค่อยลงกล้องกันเราดูภาพรวมก่อนนะครับ ลักษณะขาจะเป็นขาที่เป็นลักษณะขาคล้ายๆฐานหมอนใหญ่นะครับฐานหมอนนะครับเนี่ยครับคือจะมีความอวบอ้วนหนาใหญ่นะครับแล้วก็เชิดขึ้น อวบอ้วนหนาใหญ่และเชิดขึ้นเล็กน้อยนะพี่น้องครับ ปรากฏเส้น ผ้าทิพย์นะครับ2เส้นนะครับชัดเจนนะครับพิมพ์นี้จะชัดเจนมากเส้นผ้าทิพย์2เส้นชัดเจนมาก ฐาน3ชั้นนั้น จะมีเอกลักษณ์นะครับฐานชั้นล่างนะครับจะ หนาใหญ่และก็จะแหลมเข้ามุมทั้งสองด้านนะครับด้านซ้ายจะแหลมกว่านะครับแหลมกว่านะครับแต่ด้านขวาก็แหลมเหมือนกันแต่ว่าองศานะครับจะน้อยองศาจะชันกว่านะครับด้านนี้จะแหลมกว่าด้านนี้จะเหมือนป้านกว่านะครับด้านขวานะครับฐานชั้นที่2นะครับจะเป็นลักษณะฐานนะครับที่คล้ายๆฐานหมอนเหมือนฐานชั้นที่เหมือนฐานชั้นที่3จะแตกต่างจากพิมพ์ใหญ่ ของวัดระฆังหรือว่าพิมพ์ใหญ่บางพรมก็แล้วแต่ฐานชั้นที่2นี้จะเป็นฐานสิงห์ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับแต่พิมพ์เกศบัวตูมฐานจะเป็นฐานหมอนเหมือนกันนะครับมีเส้นผ้าทิพย์2เส้นนะครับขั้นตรงกลางเห็นไหมครับ ลักษณะของเนื้อพระจะมีความใสนะครับเนื้อในจะมีความใสนะครับจะมีความใส นะครับมีความใส คล้ายๆกับ คล้ายๆกับอะไร คล้ายๆกับวุ้นนะครับคล้ายๆกับวุ้นนะคล้ายๆกับวุ้นมีความใสมากนะครับเนื้อที่เซียนเล่นหรือว่าเนื้อที่เป็นเนื้อมูลค่าสูงจะต้องมีความใสนะครับเนื้อในมีความใสนะครับและเป็นสูตรเดียวกับสูตรวัดระฆังนะเป็นสูตรวัดระฆังนะครับเดี๋ยวเราจะลงกล้องกันนะครับ นี่ครับเรามาดูกันนะครับเรามาดูกันลงกล้องกันดูกันนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับลักษณะเนื้อพระจะมีความใสนะครับจะมีความใส นะครับจะมีความใสนะจะมีความใสนะฮะ อาจารย์ว่า สวยงามที่สุดเลยนะครับต่อต้านพระเก๊นะครับท่านต่อต้านพระเก๊อาจจะคิดแตกต่างกันนะฮะแต่สำหรับอาจารย์องค์นี้คือ ที่สุดของความงดงามนะครับพี่น้องครับ อาจจะคิดแตกต่างท่านไหนเก่งแล้วผ่านได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรครับท่านคงไม่ใช่กัลยาณมิตรของอาจารย์นะครับถ้าว่าอย่างนี้ นะครับว่าพระหน้าพระอาจารย์ทั้งหมดเก๊หมด ก็ขออนุญาตที่จะ ส่งท่านไป นรกนะครับ ส่งท่านไป นรกนะฮะเพราะอาจารย์บอกแล้วนะครับ อาจารย์บอกแล้วนะครับว่านะฮะ ใครเก่งแล้วผ่านได้เลยนะครับ ใครต้องการความรู้ไปต่อยอดนะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ร่วมกันได้แต่ไม่ต้องการปรมาจารย์มาฟันธงทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าอาจารย์ไม่เคยบอกว่าตัวเองเก่งที่สุดบอกแต่ว่าเรียนรู้จากครูบาอาจารย์มาอย่างไรก็แบ่งปันไปเพื่อให้เป็นจิ๊กซอว์เล็กๆให้พี่น้องไปต่อยอดนะพี่น้องครับแต่ถ้าเข้ามาแบบท่านที่มีโปรไฟล์ว่าต่อต้านพระเก๊เข้ามาลักษณะนี้ ท่านไม่ใช่กัลยาณมิตรของอาจารย์นันท์เพราะฉะนั้น อาจารย์นันท์ก็ขออนุญาต ส่งท่านกลับไปที่เดิมก็คือบล็อกนะพี่น้องที่รักครับขออนุญาตบล็อกนะฮะแล้วก็ อยู่กันคนละโลกนะพี่น้องที่รักครับเพราะฉะนั้นนี่คือ โซเชียลให้โอกาสเรานะพี่น้องที่รักขอบพระคุณทุกท่านที่เข้าใจนะฮะเก่งแล้วผ่านนะครับพี่น้องที่ต้องการความรู้ไปต่อยอดนะฮะ ก็เรียนเชิญนะครับในการเรียนรู้ต่อไปพี่น้องที่รักครับตามนั้นนะครับตามนั้นนะพี่น้องที่รักครับ ตามนั้นนะ นี่ครับเห็นไหมครับลักษณะเนื้อจะใส เนื้อจะใสมาก นี่ครับจะใสมากเห็นไหมครับเนื้อในจะใส คราบกรุมีหลายลักษณะนะครับมีหลายลักษณะนะครับคราบกรุแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะ คราบกรุฟองเต้าหู้คราบกรุที่เป็นลักษณะ เป็นน้ำตาลไหมหรือดำๆก็มีแล้วแต่ว่าอยู่บนอยู่ล่างเห็นไหมครับแต่เนื้อพระจะต้องเป็นลักษณะใสแบบนี้เห็นไหมครับเกศเป็นตุมๆนะฮะเกศเป็นตุมๆเห็นไหมครับเกศเป็นตุมๆลักษณะหูเป็นหูบายสี นะครับเป็นหูบายสีนะพี่น้องครับเป็นหูบายสี นะพี่น้อง นี่ครับ องค์พระท่านนะครับหน้าอกนะครับ สวยๆครับเนื้อเต้าหู้ใช่ครับเนื้อเนี่ยเหมือนขนมถ้วยฟู นะครับหรือว่าเหมือน เหมือนข้าวเหนียวนึ่งหรือเหมือนขนมถ้วยฟูนะฮะแล้วแต่เราจะเปรียบเทียบนะครับแต่ต้องจดจำให้ได้คือจะมีความใสนะครับเนื้อในต้องมีความใสนะครับ นี่ครับแขนกอดรัดลำตัวนะครับแขนกอดรัดลำตัวนะครับเข่านะครับเข่าจะ หนานูนใหญ่นะครับหนานูนใหญ่นะครับเส้นผ้าทิพย์ชัดเจนพิมพ์นี้นะครับเส้นผ้าทิพย์ชัดเจนทั้งสองเส้นนะพี่น้องครับ ชัดเจนทั้งสองเส้นแต่ไฮไลท์หลักอาจารย์นันอยากจะให้พี่น้องดูเนื้อเพราะว่าเนื้อนั้นไม่สามารถปลอมแปลงได้นะครับ เนื้อไม่สามารถปลอมแปลงสูตรของสมเด็จโตได้เหมือนไม่มีใครสามารถปลอมแปลงได้ในจักรวาลนี้นะครับไม่มีนะครับไม่มีนะครับไม่มี นะครับนี่คือเนื้อพระที่ สายสากลเล่นหรือเซียนเล่นพี่น้องพยายามดูไว้นะครับ สำหรับคนที่บอกเก๊ ก็ไม่เป็นไรครับแต่นี่คือสุดยอดที่อาจารย์นันนำมาแบ่งปันพี่น้องนะครับท่านไหนเก่งแล้วก็ผ่านได้นะครับผ่านได้เลยนะครับถือว่าเป็นจิ๊กซอว์เล็กๆนะครับ วัดบางขุนพรหมครับวัดบางขุนพรหมสิ่งที่แตกต่างกันนะครับมีความหนึกนุ่มเหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือวัดระฆังจะมีมวลสารเยอะกว่านี้นะพี่น้องที่รักครับ อันนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับอยากให้ดูเนื้อนี่ครับสำคัญที่สุดคือเนื้อนะครับสำคัญที่สุดคือเนื้อพระเห็นไหมครับ นี่ครับฐานชั้นล่าง นี่ครับ เนื้อพระ ใสต้องใสแบบนี้เลยนะพี่น้องครับต้องใส นี่ครับ นี่ด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้าง นี่ครับพี่น้องท่านไหนมีเนื้อพระแบบนี้เป็นเนื้อพระที่มีมูลค่าสูงนะพี่น้องครับเป็นเนื้อพระที่สายสากลหรือสายเซียนเขาซื้อขายกันเป็น หลายหลายตังค์นะพี่น้องครับองค์นี้ถ้าอยู่ในมือ เซียนใหญ่นะครับก็น่าจะ7หลัก8หลักนะพี่น้องครับ แต่ว่าทั้งหมดราคามันเป็นเรื่องของสมมุตินะพี่น้องที่ละครับเก๊แท้อยู่ที่องค์พระนี่แหละ ราคามันอยู่ที่ใครซื้อใครขายเท่านั้นเองเป็นเรื่องสมมุตินะครับ นะฮะ นี่ครับด้านหลัง นี่ครับด้านหลังนะครับ คราบกรุไม่ได้เกลอะกรังนะครับเพราะว่าเป็นกรุใหม่ถ้ากรุใหม่คราบกรุกรุเก่าคราบกรุจะบางเบานะพี่น้องครับ นี่ครับ คราบกรุ สำคัญคือเนื้อในพี่น้องครับสำคัญคือเนื้อในที่มีความใส นะครับต้องมีความใสเห็นไหมครับ ยิ่งจุดที่แตกที่ปริเนี่ยเราเห็นเนื้อในอย่างชัดเจนนี่ครับเห็นเนื้อในอย่างชัดเจน นี่นะครับ คราบกรุเราจะเห็นว่าคราบกรุนั้นจะไม่ค่อยหนานะครับจะบางๆคราบกรุบางๆแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่มีตราประทับเนี่ยเราจะตีเป็นกรุเก่า นะฮะกรุเก่านั้น การเล่นหาราคานั้นจะสูงกว่ากรุใหม่ นะครับจะสูงกว่ากรุใหม่นะพี่น้องครับนี่ครับจะมีความงดงามมีคราบกรุบางเบาแต่เนื้อในต้องใสเห็นไหมครับเนื้อในจะต้องใส นี่ครับ ลักษณะพระนะครับมีความบิดความเบี้ยวได้นะครับเห็นไหมครับ มีความบิดความเบี้ยวและก็ความเคล็ดลับอีกอย่างพี่น้องดูนะครับว่าพระสมเด็จนั้นความหนาจะไม่เท่ากันจะมีการสอบมุมใดมุมหนึ่งนะครับจะมีการสอบแปลว่าด้านนี้หนาอ้วนแต่ด้านนี้เล็กเห็นไหมครับ หนาอ้วนแล้วก็สอบลงมาเล็กนะครับแถมบิดเบี้ยวอีกต่างหากถ้ามีบิดมีเบี้ยวถ้ามีสอบอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดแล้วครับครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้นะครับว่าพระสมเด็จจะเป็นพระที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยม ไม่เป็นไรครับท่านก็ไปลงนรกนะครับ ท่านนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับ นะครับ เก่งแล้วก็ผ่านนะครับเก่งแล้วก็ผ่านหรือว่าถ้าเก่งจริงๆก็ท่านต่อต้านพระเก๊ก็ไปเปิด TikTok แล้วก็สอนคนดูว่าจะมีคนไปติดตามท่าน ถึง10ท่านไหมนะครับถ้าเก่งจริงแล้วก็เปิดสอนแข่งอาจารย์นันได้นะครับให้พี่น้องที่เคารพท่านเป็นคนตัดสินนะครับไม่ต้องมาอวดเก่งเพราะคนอวดเก่งเนี่ยก็คือพวกที่เขาเรียกว่าอะไรนะ สมองหมาปัญญาควายนะพี่น้องครับขออนุญาตใช้คำแบบอย่างนี้นะครับ คือ คนจริงเขาจะคมในฝักนะคนจริงก็จะคมในฝักนะพี่น้องที่รักครับคนจริงคมในฝักนะครับ มีแต่พวกไม่ค่อยรู้เรื่องพวกสมองหมาปัญญาควายพวกที่มีหัวแต่ไม่มีสมองเนี่ยเข้ามาว่าพระผู้อื่นนะครับ อาจารย์ ไม่เคยแนะนำให้ไปว่าพระใครนะพี่น้องที่รักครับ และก็ไม่ได้บอกว่าอาจารย์เก่งที่สุดเพียงแต่ว่าเอาความรู้มาแบ่งปันเป็นจิ๊กซอว์เล็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเก่งจริงก็ไปเปิด TikTok สอนนะครับดูว่าจะมีคนตามท่านเป็นหมื่นเป็นแสนไหมนะครับถ้าเก่งจริงนะครับเรียนเชิญนะครับไม่ต้องเข้ามาที่นี่เพราะว่าท่านไม่ได้มีค่าแม้แต่สถุนเดียวเทียบกับอาจารย์นันเลยนะครับสำหรับอาจารย์นันท่านไม่มีค่าแม้แต่นิดเดียวนะครับแม้แต่สตางค์เดียวก็ไม่มีค่านะครับอาจารย์นั้นไม่ให้ค่าคนแบบนี้นะพี่น้องที่เคารพครับโอเคไหมครับเราไปต่อนะครับไปต่อนะครับเมื่อกี้โฆษณาแรงไปหน่อยต้องขออภัยนะฮะ โฆษณาแรงไปหน่อย ไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาไม่ต้องเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับ อาจารย์ไม่เคยง้อไม่เคยอ้อนวอนให้ใครเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับ เมื่อเรามีจิตใจบริสุทธิ์ที่จะแบ่งปัน ผู้ที่มีศีลเสมอกันเท่านั้นจึงจะสัมผัสได้พี่น้องที่รักครับ ผู้ที่มีศีลเสมอกันเท่านั้นถึงจะสัมผัสได้ส่วนพวกสมองหมาปัญญาควายให้ออกไปไกลๆนะพี่น้องที่รักครับไม่ต้องเข้ามานะไม่ต้องเข้ามานะครับ ต้องขออภัยที่พูดชัดๆแบบนี้เพราะว่าอาจารย์นั้นเป็นทหารนะครับจบกรมแพทย์ทหารเรือนะครับอาจจะไม่มีคำหวานนะครับแต่มีความจริงใจที่จะแบ่งปันรู้เท่าไหร่แบ่งปันเท่านั้นนะพี่น้องที่รักครับเอาละครับเราไปต่อครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อที่ถือว่าเป็นเนื้อที่สวยงามมากนะพี่น้องที่รักครับ และพระ มูลค่าสูงจะต้องเป็น จะต้องเป็นเนื้อใสแบบนี้นะพี่น้องที่รักพี่น้องดูไว้นะครับเผื่อเจอที่บ้านพี่น้องนะครับเนื้อต้องใสแบบนี้แต่เนื้อในก็จะเป็นเห็นไหมครับเนื้อในมีความหนึบนุ่มนะครับ เป็นเนื้อเดียวกับวัดระฆังเพียงแต่ว่ามวลสารนั้นจะน้อยกว่าเล็กน้อยนะครับเป็นเนื้อเดียวกันนะครับพี่น้องจำไว้เลยเนื้อนี้คือเนื้อที่มีมูลค่าสูงนะพี่น้องเนื้อที่มีมูลค่าสูงนะครับ อาจารย์ไม่ได้มโนนะครับอาจารย์นั้นก็มีครูบาอาจารย์เหมือนกันนะพี่น้องที่เคารพทุกท่าน คนอายุ54ปีนะครับคงไม่ได้เพิ่งศึกษาเรียนรู้เมื่อวานนี้นะครับศึกษาเรียนรู้พระเครื่องมาตลอดชีวิตก็เชื่อว่าจะต้องมีอะไรมาแบ่งปันพี่น้องบ้างนะครับ และก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะพี่น้องที่รักไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งเลยนะพี่น้องที่รัก บอกว่าตัวเองพอมีความรู้บ้างที่จะมาแบ่งปันเพื่อให้พี่น้องเป็นจิ๊กซอว์เล็กๆได้ไปต่อยอดความรู้ดูเนื้อไว้พี่น้องครับนี่ครับนี่ฮะเนื้อแบบนี้นะพี่น้องที่รักครับนี่คือพระสมเด็จบางขุนพรหมกุเก่า พิมพ์เกศบัวตูมพี่น้องครับพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเนื้อในต้องใสนะพี่น้องที่รักเนื้อในต้องใสนะพี่น้องที่รักครับ เอาละครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับต้องขออภัยด้วยถ้าใช้คำไม่สุภาพนะพี่น้องครับแต่ว่า ถ้าหากว่า พี่น้องเป็นกัลยาณมิตรที่แท้จริงย่อมเข้าใจเพราะอาจารย์นั้นไม่ได้ว่าพี่น้องคนที่ เปิดใจกว้างนะครับให้เกียรติผู้อื่นแล้วก็มองโลกในแง่บวกนะพี่น้องที่รักครับ ไม่ไปฟันธงผู้ใดนะครับครูบาอาจารย์สอนไว้มีความรู้ต้องคมในฝัก มีความรู้ต้องแบ่งปันผู้อื่นไม่ใช่มีความรู้แค่หางอึ่งแล้วไปเที่ยวว่าคนอื่นนะครับอย่างนั้นไม่ถูกต้องนะพี่น้องที่รักครับไม่มีเซียนคนไหนไปฟันไปว่าพระคนอื่นไม่มีคนที่มีความรู้ระดับปรมาจารย์คนไหนไปว่าคนพระคนอื่นแม้แต่คนเดียวครับ มีแต่พวกที่รู้ไม่จริงเท่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยด้วยถ้าอาจพูดแรงไปนะครับ แต่อาจารย์นั้นก็ยืนยันนะครับว่าความรู้ที่แบ่งปันนั้นเป็นเพียงจิ๊กซอว์เล็กๆให้พี่น้องไปต่อยอด เพื่อให้พี่น้อง เติมเต็มความรู้แล้ววันหนึ่งถ้าพี่น้องตกผลึกความรู้พี่น้องก็จะสามารถดูพระได้โดยไม่ต้องอาศัยตาผู้ใดไม่ต้องอาศัยใบเซอร์ผู้ใดแล้วพี่น้องจะเกิดความสุขที่ยิ่งใหญ่ความปิติสุขอย่างแท้จริงพี่น้องที่รักทั้งหลายครับสำหรับวันนี้ ขออวยพรปีใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่าน นะครับที่ นะครับเข้าใจนะครับขอให้มีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาในวาระปีใหม่ไทยครั้งนี้สำหรับไลฟ์นี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ